สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้ก็ไปใส่บาตรมานะคะ ก็ไปซื้อโครงไก่นะคะ ที่ทอดแล้วหอมๆ เพราะว่าลูกชายชอบกินค่ะ นี่นะคะ โครงละสามสิบบาทนะคะ ว่ามันใหญ่หรือไม่ใหญ่เนาะ มาชมกันได้เลยค่ะ นะคะ คนก็กินได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าน้องหมากินนะ คนก็กินได้ นี่เราก็ซื้อมาแล้วนะคะ เพื่อเอ่อให้อาหารเขานะคะ ให้เขาเปลี่ยนบรรยากาศ เนี่ยหนึ่งโครงนะคะ เห็นไหมคะ โครงเดียวก็เกินพอเนาะ นี่อีกค่ะ เก้าสิบบาท อ่า ตอนนี้หมดไปแล้วเก้าสิบนะคะ ซื้อโครงไก่ ไว้ไปให้ให้เด็กๆเขาค่ะ คนก็กินได้จ้ะ <laughs> นี่แย่งแย่งลูกกินแล้วเนี่ย ว่าไหม นี่นะคะ วันนี้เราก็ซื้อโครงมานะคะ โครงไก่ทอดนะคะ อ่า คนก็กินได้ ไม่ใช่ว่าน้องหมากินนะคะ กินในคอนะคะ กรอบๆนะคะ โครงละสามสิบอ่ะ โครงใหญ่ไม่ใช่โครงเล็กนะคะ โครงใหญ่นะคะ ก็คือกันนะคะ เอ่อ เวลาเราไปซื้อเขาอะ ใช่ไหม เนี่ยเราเอาให้เห็นชัดๆนะคะ เวลาเราไปซื้อเขานะคะ มันก็ อ่า ที่เขา อ่า โครงสดนะคะ แพงนะ แพงมาก แล้วเราก็ซื้อกับข้าวกลับมาด้วยนะคะ วันนี้ มีสามโครงนะคะ อันนี้ใส่ได้แค่สองโครงนะคะ อันนี้เราก็ซื้อกับข้าวมานะ เห็นมันน่าไปใส่บาตรแล้วเดินออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ สายบัว สายบัวผัดสายบัวนะคะ ยี่สิบบาท มันของอะไรมันก็ ถ้าเป็นข้างนอกก็ ห้า สี่สิบ สี่สิบห้าบาท ถุงแค่นี้แหละค่ะ ไม่เยอะไม่ใหญ่ นี่นะคะ อุ้ยหมูสับร้อนๆร้อนจีเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ ให้เห็นกันไปเลยนะคะ ชัดๆนะคะ เห็นกันไปเลยนะคะ มีทั้งโครงไก่นะคะ มีโครงไก่นะคะ แล้วเราก็ซื้อตับฉ่ายมานะคะ เห็นว่าน่า น่าทานนะคะ น่าทานนะคะ ตับฉ่ายนะคะ อ่า น่าทานมาก นี่นะคะ ตับฉ่ายนะคะ ตับฉ่ายนี่ก็ยี่สิบบาทจ้า นี่นะคะ ก็หกสิบบาทเลยนะคะ อาหารที่เราไปซื้อมาฝนมันตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนั้นนะคะ ก็เก็บอะไรไม่ได้เนาะ มันก็ตก ตกของเขาอะ นี่นะคะ สามถุงนะคะ สามถุงนี่นะคะ นี่นะคะ นี่แหละค่ะ ซื้อมั่งนะคะ เราก็ซื้อมั่งทำมั่งนะคะ อุดหนุนแม่ค้าเขาบ้างนะคะ ค่ะนี่นะโครงไก่นี่ทั้งคนทั้งลูกๆกินได้หมดนะคะ กินได้หมดนะคะ แต่ส่วนมากเราจะทำให้ลูกกินนะ ค่ะ เวลาเอาข้าวคลุกข้าวใช่ไหมคะหอมๆเหยาะซอสไปหน่อยนึงเขากินหมดเลยนะคะ เพื่อว่าให้เขานะ ตามเขาเพราะว่า โครงไก่นี่เขาจะแข็งแรงนะ โครงไก่นี่จะไม่ไม่แข็งนะคะ ไม่แข็ง แต่อ่อนนะคะนี่สองตัวนี่นะคะ ที่เห็นเห็นนะคะ นี่เราก็เอาสูงหน่อยนะคะทีนี้ ให้เห็นชัดๆนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะโครงใหญ่ๆแล้วมีอีกโครงนึงนะคะ เราซื้อมาสามโครงนะคะเพราะว่าเขาจะเราไม่คิดเราไม่อยากออกไปอีกแล้วไง เราก็เอามาให้ ทำทีเดียวนะคะนำมาคลุกกับข้าวนี่ค่ะ กิ๊ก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 สามโครงสามโครงโครงใหญ่ๆนะคะ ร้อนๆเลยนะคะนี่ร้อนๆเลย มีอาหารถุงด้วยนะคะ อาหารถุง น่ากินไหมเนี่ยสามคอเนี่ยนะคะ นี่เราก็มาให้ผู้ชมได้ชมเนาะแล้วไปเเดินออกกำลังกายนะคะก็ไปเจอของอร่อยๆมาให้ลูกๆเนาะ มาให้ลูกๆกิน นี่นะคะ เห็นไหมจ้านี่นะคะ อร่อยขนาดไหนก็ชมเลยนะคะ อร่อยมากๆเรายังไม่ได้กินเลยอร่อยนะคะแต่ว่าสายบัวนี่น่าทานนะ เพราะว่า สายบัว นี่น่าทานค่ะ เนี่ย หมูสับด้วยนะ หมูสับด้วยค่ะ อันนี้หมูสับนะคะ อร่อยไปด้วยกันเลยนะคะหมูสับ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  ค่ะ เนี่ยแหละค่ะเวลาทำกับข้าวหรืออะไรก็เราไปข้างนอกเราก็ห่วงน้องหมาเนาะ น้องหมาจะกินอะไรเนาะเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวอันไหนที่เนื้ออะไรไม่เราไม่กินเราก็จะใส่ เออเราก็จะเอ่อมีกระดาษทิชชู่นะคะเราก็ตั้งตั้งไว้นะคะแล้วเราก็มารวมเป็นอาหารเพราะมัน มันเยอะอะบางทีหมูไก่อะไรเนี่ยน่าเสียดายนะคะเราก็คิดถึงนะคะเอ่อคนที่บ้านแม่ เหมือนเหมือนเปรียบหมาเหมือนคนนะคะเอาเอาเหมือนคนนั่นแหละค่ะ นะคะ ความรักความเขาเรียกว่าความรักความผูกพันนะคะซึ่งกันและกันนะ เป็นความผูกพันที่ดีจ้า ไม่ต้องไปแสวงหาตรงไหนนะคะ ผู้ซื่อสัตย์ก็คือน้องหมาเราเนี่ยแหละค่ะ นะคะ ผู้ซื่อสัตย์ก็คือน้องหมานะคะ ทำในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ สิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนะคะ นี่ก็โครงไก่ก็ ใหญ่ๆนะคะ โครงนี้จะไอ้โครงข้างล่างนี่มันก็จะใหญ่กว่า นะคะ โครงข้างยักษ์ข้างล่างใหญ่กว่านะคะ ก็ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็เอาบุญมาฝากเพื่อนทุกท่านด้วยนะคะ เพราะใส่ฝนตกนะนึกว่าพระท่านจะไอ้นั่นนะคะ พระท่านบอกว่าฝนตกเมื่อคืนก็กลัวน้ำอย่างเดียวนะคะ กลัวน้ำท่วมอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกดีว่าเขาผันออกนะ ถ้าวันไหนที่เขาไม่ผันออกนะคะ ของเราเนี่ยก็เต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ นี่ถาดนี้นะคะ โครงนี้ก็ทั้งหมดสามโครงเก้าสิบบาท โครงทอดนะคะ โครงใหญ่มากนะคะ โครงใหญ่มาก ที่ เดี๋ยวเราก็ชำแหละให้คลุกข้าวให้น้องหมาแล้วค่ะ ให้น้องหมา คลุกไปคลุกมาก็หยิบใส่ปากตัวเองนะคะ เพราะมันหอมอ่ะนะคะ อันนี้ก็สายบัว สายบัว สายบัวสองนะคะ ตับชายหนึ่งนะคะ ถุงละยี่สิบก็หกสิบ เก้าสิบแล้วก็ร้อยกว่าบาทแล้วค่ะ ประมาณร้อย เอ่อ ร้อยห้าสิบนะคะ วันนี้โหตังหมดไป เพราะว่าซื้ออาหารให้น้องหมาเขานะ เราคิดเรา ไม่อยากเคี่ยวไก่มีไก่นะคะ แต่ต้องเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้เขาแบบเปื่อยนะคะ เราก็เออวันนี้สงสัยจะขี้เกียจก็เลยซื้อโคม โครงไก่ไม่ใช่โครงหมาเดี๋ยวพูดผิด โครงไก่นะคะ แล้วก็อาหารถุงนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็แวะเดินดูไม่ต้องไปตลาดนะคะ ไปตลาดขึ้น เอ่อ ขึ้นรถนะคะ สี่สิบบาท ไปกลับไปยี่สิบแค่ไม่ไม่ไกลนะคะ ไอ้ที่เราไม่เดินเดินไม่ไม่ไหวข้างหลังเราไม่ค่อยดีเราก็เดินได้แค่นี้ แต่ว่าหมาเยอะเรากลัวหมาที่สุดนะ เดินไปแล้วไปเจอเจ้าถิ่นขึ้นมาแล้วเป็นไงนะ เป็นไงเราก็กลัวเนาะ กลัวแล้วก็ นี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ สาธุค่ะ